โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม view สองห้าหนึ่งศูนย์เนาะก็ จะมาเล่น Acid Island ต่อ ก็ได้สร้าง Becon มานะ เอา แล้วเราก็เปลี่ยนในตรงเนี้ย ตรงไซยาไนด์เนี่ยเป็นทองหมดเลย แต่ก็จะมีกระจกติดหน่อยเพื่อเอาตัดสีนะ เนี่ยพวกบล็อก แต่ทองเยอะเลย ก็ เป็นกิจกรรมของเซิร์ฟนะ แจกพวกแร่ให้เราไปขุดกัน ไม่รู้ว่าจะมาอีกทีตอนไหนนะ ส่วนตอนนี้ก็ทำเป็น Becon นะ ได้ buff ก็เอาเป็น buff ไอ้นี่มา speed โล่ป้องกันและก็ regeneration ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ฟาร์มฟักทองกับแตงโมอัตโนมัติแบบอย่างละหนึ่ง ก็อาจอาจจะน้อย แต่ก็อย่างน้อยก็ได้ผลผลิต ที่บ่อย อาจอาจ นะอาจจะได้น้อยไง เพราะว่าทำแค่อย่างละอันนะ อย่างละฟาร์ม ส่วนตรงนี้ เราก็ ทำเป็น นั่นนั่นหอคอยหอคอย ฟึบ นี่ ก็หอคอยเฉยๆ ไม่ได้มีอะไร เอาไว้ดูพวกเกาะทั้งหมดอะดูวิวเกาะเอาง่ายๆ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฟาร์ม monster ที่ตีนะ monster เยอะ มันแล้วมันก็ตีกันเอง
อืม เป็นเรื่องที่เข้าใจยาก
monster ตีกันเอง
อืม
monster ตีกันเองว่ะ
ไอเวลมีไว้เท่าไหร่วะ
ฮะเลเวลสามสอง
เว เออเอ็นชาให้กูหน่อยดิ
ตรงไหนล่ะ โอ้ย
เอ็นชานพวกแค่นั้นแหละวิว
พั่วเหรอ
เออเสียแค่สิบสองเวลเอง
เอาพั่วมาสิ เอาพั่วมาเดี๋ยวชาร์จให้ เนี่ยแร่เราก็เยอะขนาดนี้นะเนี่ยเป็นกิจกรรม ไม่รู้ว่ามันเป็นกิจกรรมแล้วแต่แอดมินนะตามใจแอดมินอะ
ว่าแต่ว่านะวิวมึงไปไหน
เออว่ะเอาเอ็งบอกให้เอ็งเอ็งเอ็งบอกให้เรา enchant
ตีพวก
เอ็งบอกให้เรา enchant โอ้โหก็เลยทับ spawn เลยก็กูก็งงทำไมเอ้ยกดแล้วมันไม่ขึ้นหรอกูติด bug อะไรวะทำไมมันไม่ขึ้นกู enchant วะกูก็ดูไอ้เหี้ย กูต้องไปตีนี่เอง
ตี ตีพวกใจเย็น
ห้ามกด shift นะห้ามกด shift แล้วก็คลิกนะมันจะเสียเวลฟรีๆเนี่ยต้องต้องกดอย่างนี้อ่ะ แล้วก็ซื้อ anvil ไม่อย่าเรียกว่าซื้อเถอะ craft มาดีกว่าเออ craft anvil มาเพราะว่าเหล็กเรามีเยอะอยู่ เป็นกิจกรรมนะ
อย่างน้อยคราวนี้กูก็ขวดอะไรขวดอะไรที่เกี่ยวกับดินได้เร็วขึ้นแต่ว่าในโลกนี้เธอ
อืม แล้วก็ส่วนเราก็
ซอมบี้ฮักเบอร์ไม่มีเบอร์นะฮะจบเลย
เราไม่ใช่ ไม่โทษไทยติดบัฟซะงั้น
กูแค่รอให้ ฮิงเกอร์หมดก็พอแล้วจบเรื่อง
โอเคก็ง่ายๆนะ ก็แล้วแต่ว่าแอดมินแต่ละคนเนี่ยจะทำจะมีกิจกรรมอะไรให้เราเล่นง่ายๆเลย ไม่ต้องอะไรแล้ว
ไอ้ตรงนี้สร้างอะไรดีเนี่ย
ตรงไหนตรงไหน ตรงไหนไทย
ไหน
ทำไมกูหาไทยไม่เจอว่ามันอยู่ไหนวะล่ะ เออไทยข้างบนฟาร์มนี่จะเออข้างบนฟาร์ม monster นี่จะ สร้างเป็นอะไรปะไทย
ไม่ได้สร้างอะไร
เราขอยืมพื้นที่นะเพื่อแบบจะสร้างเป็น ไปแบบเป็นบ้าน อืมนี่เรียกว่าบ้านเหรอไม่รู้ดิ เดี๋ยวคิดอยู่ก็อยากจะสร้างข้างบนน่ะ ก็อยากจะให้บ้านแบบอัพอัพเยอะๆหน่อยต้องสร้างอะไรเยอะ
ก็สร้างได้วิวถ้าเกิดมึงอยากสร้างสร้างชั้นสองของเกาะนะ
ๆก็กำลังคิดอยู่ว่าจะสร้างแนวแบบไหนดี อยากจะแบบสูงแบบสูงมากๆอ่ะชั้นสองต้องสูงมากๆนะไทย ต้องสูงแบบยังไงวะประมาณตึกของเองชั้นประมาณชั้นที่เก้าอ่ะไทย
สร้างเหมือนเอเนเธอเรีย
เพราะว่ามันจะได้แบบไม่ต้องบังวิวทิวทัศน์เนี่ยมันจะได้แบบไม่ต้องรกเกินจะได้มีพื้นที่ข้างบนอะไรอีกนิดของชั้นล่างอ่ะ มันจะได้แบบชั้นล่างอาจจะดูแบบกว้างๆโล่งๆหน่อยน่าจะดี ไม่ไม่ไม่ให้มันแคบอ่ะ ก็ประมาณแบบชั้นเก้าเอง
และก็สามารถกันฝนได้
เออแล้วก็อาจจะเป็น
และกูก็
ที่การฝนยักษ์
กูรู้สึกว่ากูหิวข้าวกูไปกินข้าวสักแป๊บนึง
อ่ะโอเคได้ได้ได้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกก็แค่มาอัปเดตเรื่องที่เราสร้างนะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่องของ DarkRevol นะเดี๋ยวจะส่งลิงก์ในใต้คลิปโอเคไปละบาย